สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะ เปิดภาพมาก็เห็นได้ต้มไก่ ต้มไก่บ้านพี่น้องไก่ก็ไก่แม่ไข่เจ้ายา
ตัวไข่ไข่ค่ะ
อืม
อ่ะพักมันได้มันคือบุใส่ตู้ไว้
มามามาพี่น้อง ตักละตักละ
อยู่ไม่ได้
ไก่แม่ไข่
ย่างไว้
อ่ะแล้วกินกันได้
โอ้โห
ยายบวง
กินแต่มันจะตำเจียวบ่ยะ
โอ้ยอีท่านเปิดที่
บ่แล้ว
อ่ะสวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุ
มากินข้าวมา
ง
เอาน้ำกันได้พี่น้องเด้อ ป้าถูกเป๊ปซี่ให้มันสิโอ้ย
สบายดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
กินกินต้มกินไข่
ไข่มันละ
ไข่มันจ้ะ
ยังไงยังไง
เอ้า ได้อันอันนั้นบ่
ไก่มันไข่ตัว
ไก่
อืมไก่ไข่เขาบอกนะ เขาบอกว่าเราไก่ไม่ไข่
อืม ไข่ยังไข่
ไอ้อะ
อืม
ไอ้อะ
ไข่ไข่
นี่ไข่มัน ไข่เออค่ะ
อืม
นี่ไข่มัน แล้วละ นี่นี่นี่
อืมแล้วนี่ก็มีแต่ว่าน่ะ ตกลอยอยู่
อืม ส่วนนี้ขนมตอนไข่
อ่ะ
อืมหยิบเครื่องเขา
ไปกินตอนไก่
เขาพี่น้องสบายดี
อื ม
น่ะนางนาจาก็ได้กินตอนไก่
แกนแกน
ถ้าบริกินค่ะ ไข่เหลือง เจ้ากินสิ มันก็ไข่ไม่ใช่
เออหัวขาด
อืมสมัครข้าวขาวก่อนเนาะ เงินบ่ มึง
มือแล้วมาหัว
อืมเดี๋ยว
อ่อน ใช่หัวขาเลย
แต่ละ
ใครเป็นคนไปซักมา
เราซื้อบ่ เขากินอยู่แล้วมันก็ได้นี่ ยกไหม
ไม่อยากมาเลย ก็ วันนี้เราเก่าเลยแล้ว
อืมพอ จะไปดำก็มี มุกนั่นเลย อันนั้นมาแล้วจะให้ผ่านคุยนั่นรถไทย ปลาเก่านะ มันลายมือ
ถือว่าน้องเห็นที่
โอ้ยลายมือจะมีอีกลายมือ
ต้มมาแล้ว
นมมันจ้ะ
ลงเลยเลย
อืมเอานมใส่มันเนี่ย นมใส่ลิตนมเรากินมา ไปให้ป้อนเขาเขาป้อน
นอนบ่
คุยหน่อย
ไอ้ที่กินนม
เอ็งก็นอนบ่
ลุกแล้ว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 
บ่เห็นบ่เห็นเลย
เสียใจแล้วว่าเขาสินอนนะเขาอยากเขาเนี่ย
โอ้ย
อืม อืม
เห็นไหม
นี่ไข่มาทำหน่อยคุณคุณกินกับ
อืม
เฮ้ย
กินข้าวแล้วบ่เนี่ย เดี๋ยวว่าบ่กินข้าวบ่จำมันนี่
เอ้ย
จะให้ปอดนะ
กินข้าวบ่ลูกบ่
จะให้หน่อย
อืมบ่กินข้าวแล้ว บ่กิน
ไข่
อืม
ไม่ก่อนละ
น้องบ่กินไข่เหลือง
อ่ะบ่กินบ่
ต้ม
กินเลยนะ
เขา
หมอลูกกินเลย
เอา
แค่นั้นต้นผีดิด
เออ
มันต้มพี่น้อย อืม เลือด
หอย
ใช่ข้าวจะเรื่องน่ะบ่กินบ่
อืมบ่กินสิ
กินเบิ่งดูหามแซ่บนะแซ่บ
นี่นี่
แซ่บอ่ะมุ
ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่
มุมุ
ต้มไก่แล้วลูกต้มไก่มาไข่กินบ่
อืม ต้มไก่มาไข่ลูก
พี่พนังพี่ห้ามจะเป็นหอนลวกนะ
บางเอื่อยก็ได้กินข้าวแล้ว
ไม่ชิม
เดี๋ยว นั่งเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ เวลาเจ้าเขามาให้นี่
มือมันกินหน่อยไหม
อันนี้ให้เออซ่าขึ้นอ่ะซ่า
อืมกินซะ น้องบ่ฮับ
เอาไปกินสิบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะฉีดเด้อ
ก็ให้อะไรแบบ
ไหน ลกกันแล้วไหนพันลกสิ มันบ่พอจะเอาขึ้นมา มันบ่พอจะเอาขึ้นมาใส่เขียนก็บอกว่าเขียนแล้วบัด มันเบิดแล้ว เขียนก็บ่ดำแต่จะคุยกับไปกินคือเรา
อืม
เนาะ
แม่นขยายออก เป็นขยายเองนะ
อืม
แบบบ่
ไอ้
มันบ่พอกับ ใส่เบิดนี่เนาะ
เอาเบิดอันไหนมันบ่พอก็ได้
จะเค็มจะบ่เค็ม
ที่ว่า เอาจะมา
แบบว่า
จะกินถึงดำไปใส่ปูยังไม่กิน ตาพามือนี่วะ
ยังมาบอกอย่างแถวแอม
แบบว่าลูก
อืมพ่วงกับพ่วงไข่มา อืม
แสบบ่ มึงให้บอกตรงไข่มัน
อืม
ไปมากันอย่างบ่
เกมทำสุก
อืมไข่ไม่ได้ย่อยอ่ะ
ก่อนมาห้ามเด้อลิ
ไก่มัน
คนกินแต่นมนะมันนั่นเนี่ยมันบ่อยู่ท้อง
อืม เหนียวเบิดมันเบาเนาะ
อืม กินข้าวพอดีป้ากินข้าวมันก็ตื่น
อืมอยากแต่ว่าแต่เบิ่
มันอยากรด
อืม
ไปแซ่อยู่
เอาฉีดมันเป็นไง
เรียกว่าจะให้เพิ่นนอนต่ออีกบ่
อืม
มันเลยสินะ
อีกตรงนี้
อ่ะคือมัน
อันฉีดนะคะ
ลูกนี่แม่จะหน่อยข้าวกินเบิดบ่ได้กินได้นี่แม่ แม่นบ่ลูก กินพวกหมูกินนี่แหละเพิ่นว่า
มันเต็มปากอยู่เลย
เมื่อหรือว่าเสียงอัน
มันสิอื้นบ่ลงเลย
เสียงบวงของแกงบ่
อืมลงคนแก่อยู่ ไปจังเด้เพิ่นว่า
เบิ้งตื่นมาเบิ่งกันนะ
อืม
อืม
สวย
มา
แล้วนม
กินใจ
เด้อนะคะเด้อนี่
อันนั้นมากินยังบ่กินมันลง
อืมบืนร่วงเร็วๆบ่
อืม อืม
อ๋อ
เอาเอา
นั่นหยัง
บิดขี้เหมือนน่ะ
โอ้บิดคิง บิดคิง
เอ้ยข้าวผักของครับนี่จับไว้
นี่นี่นี่คำเขานี่
ต้มน้ำส้มนั่นน่ะสิมันจาน
เอากินไก่เอ้า
แม่ไก่โต๊ะซ้ำ
ไปปากไปใส่เขาหลัง เอาปากเข้าไป ใส่ปากเข้าไป
มา
เอาแกะเดี๋ยวนี้เราให้เรากินเดี๋ยว ไปออกดิ
เขาเขาเอาเขาใส่
เขาแก๊บมันเขาขาก็
โอเค กินข้าวกับน้ำ
น้ำต้มน้ำต้ม
สองจาน
น้ำต้มก่อนนะ อ้ำ
โอ้กินหลายคำเติบไปหันเนาะ
อืม
อืมของข้าวนี่หิวบ่ ให้กินข้าวบ่ ให้กินข้าวแต่เช้าผมบ่จ๊ะ
ถ้าเราบอกกับใครเหรอ
เขาป้อนอยู่บ่
อืมตอนอยู่เช้านี่ฮะ
บ่ได้กิน นี่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อืมลูกลูกคือๆนะคะ
ก็มันก็บ่ได้ปรุงแห้งมันบ่ได้กิน
อืม
เนี่ยเว้ย
ฉันแกงไก่นะไม่ใช่ไม่ไข่บะ
ตาย
ใส่ขาดำใส่เยอะ
มันใช่ปลาขอเจ้าเพิ่นน่ะ หึ
คนนี้
ขังไว้แล้ว ปลาขอบ่เค็งค้างบ่ เท่าถ่ายน้ำเช้านี่ จะไปแล้วว่าไม่เท่าเอาปลาขอไปปล่อยปลาเค็งไปปล่อย ยังกันน่ะปล่อยจ้ะ
เมื่อคืนก็ของเรา
มื้ออื่นเท่าก่อนว่าจะไปปล่อยว่ายังกันน่ะปล่อยนี่น้ำหมอ ยังซาได้มามื้อ
เปิดใจสอง
กินอยู่ขนาดนี้ค่ะอุ้ยปลาขอ
เนาะ
อุ้ยปลาเค็ง
ปลาเค็ง
นี่มันใคร
ท่านไหน
นะ
อืม
ใส่มัน แซ่บบ่
อ่าตดตอกว่าว่าจนสิเบิด
เออ
เฮ้ยไปกินข้าวนะ มาเดี๋ยวหาสิ
เอามากินข้าว
พอดีเบิดตอกกับพ่อไปจักบอก
อืม
แล้วไปจัก
อืมมันพ่อจักมาเนี่ย มายังมีอยู่
มันบ่แซ่บเลย
จับอืม กินหลายๆเด้ออย่างไงไว้เด้อพอเปื้อน เพราะมันแต่ไทยหน้าบริเปลี่ยนเครื่องเลย
เพิ่นน่ะมันสะอาดบ่คันเห็นขี้ตมบ่อยาก
อืม
อืม
ลงเออใครอยู่
อืมต้มให้ละ
อือ
อืมอืมอยู่หั่นแหละ
คันขี้ตมติดเพิ่นน่ะ
อืม
มันง่ายเงินตั้งตั้งที่อยากหรือบ่แล้ว
ละบ่
เออ
หืม
เออ
อันเจ้า อาปากดู
ที่ไปยังก็เพิ่นสิเว้าหยังอันนั้น
อาปากอาปาก เขายังบ่เบิดบ่ในปากยังบ่เบิดอยู่ในปาก
อาปากกว้างอะไรนี่
อ่ะ
เอากินกินเออถูกคือคำใหญ่แท้ เออคำใหญ่แท้
บีเอาบีเอา
ทำใหญ่เลยลูก
โอ้ย
คือว่าปากน้อยๆเห็นแต่ปากมันก็บ้าก็เพิ่นอืมบ่ทำ
มามามาเอ๋มา
มาเขา
มามามา
เพิ่นเล็กสวยนี่จ้ะ
ยัง
พอเพื่อนพอเพื่อน
อ่ะมัมก่อนมัมก่อนมัมก่อนต้มไก่ สินฮะ สินก่อนกินสิ
จักเว้าหยังบัดนี้
ไหน
รู้จักภาษาแล้วบัดนี้ กินไปเลย
นำเอาไว้แล้วบ่ทัน
ยังบ่ทันเบิดบ่
อืมอืมอยู่
เออ
อืมเก่งเก่งตบมือตบมือตบมือเร็ว
ไข่มันก็จะเป็น
ตบมือตบมือตบมือ
พวงเลย
เอาให้ตบมือไม่ให้ตบเขา กินสิกินสิ
ไข่ตาศิลาอะไรอย่างเงี้ย
เห็ดแจก็แบบแจป้า ถ้าก็จะแจงกระเป๋า
กะ
อ้าว
ก็กะ
นี่
สี่ครั้ง
กระสอบ
กะ
สองสามกระสอบ
กะอะไรกันเนาะ
สองกระสอบสาม
หลาย
สามกระสอบ
ผู้ใหญ่ผมว่าคนนั้นนะ ลูกเคยเล่า
เจอแล้วก่อน
กะบอกพ่อเขาไว้ใช่ไหม เรือถึงบ้านมาจาก ยันหน้าขนมเขาถึงบ้านเขาแต่ก็เรือเนาะ
มามาก่อนนะ
กระดูกเอา ไปกิน
อีกนะ
กินบ่กินแต่น้ำรส
ไปที่นอก
กาแล้วไงทางใดกา
มันเด้ ไปเกลือตะกะ ป่าน้ำหิอยู่หน้าบริษ ป่าแล้วก็ไปใส่คนข้างค่ะ
บ่
น้องน้องน้องห้องอีกเลย
ทางลุมก็มีไหมครับ
ตามอยู่น้องห้องและ
แม่ไม่เสียไว้
ลูกกะ
กาชุดหมดทั้ง
หนังลูกกะ ชื่อดำหน้านำว่าไหมคะ
อืม พอจะไปดำบึกกะเขา
ยิง
คนเดียวนะ
จะดีเนาะ
เอาไปดำคนเดียวนะ
ไปดำไปดำตัววะ
มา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  ไปกินอย่างอันนะกินไก่อะ
หน่อยจอกกูมีว่างก็นี่สิเนาะจอกว่างเนาะ เนาะจอกบ่ว่างเลย โอ้ยอย่าเห่านะสอนนาหลวงเลย
เป็นอยู่เลยค่ะ
เหลือ
ลูกกินน้ำเย็นแล้วกันนะจ๊ะ ยัง
อีบอก
บี บี
โอ้ย
ใช่กินไป ฮะ ทำกระแกะเหมือนกัน มาไม่ได้มันคมเลยเออ ใส่อีบบี ใส่ใส่เออใส่อีเออใส่บี
ใหม่ สบายดี
เราได้กัน
ต่อไป